PPAINT Ford นะครับ วันนี้จะพามาตัวนี้เลยกับ EVEREST PLATINUM V6 ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยสำหรับตัว EVEREST นะตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ดีเซล 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร ค่าตัวอยู่ที่ 2,284,000 บาท ตัวนี้ก็สีขาวมุกสีพิเศษเพิ่มอีก 12,000 บาท สีที่ไม่ต้องเพิ่มตังก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีเทาดำนะครับ ก็พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย รถตัวนี้ก็มีส่วนลดอยู่นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็โทรเข้ามาได้หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลย ก็สอบถามกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมพาดูรถว่ามีอะไรบ้างสำหรับตัว Platinum V6 ตัวนี้รถเดิมๆเลยแล้วก็เป็นรถปี 2025 ด้วย รถก็เพิ่งสไลด์มาส่งนะครับเดี๋ยวผมพารีวิวก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยกระจังหน้านะครับที่ไม่เหมือนรุ่นไหนเลยก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย สำหรับตัว Platinum แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยมาจากโรงงานนะครับตัว Platinum นี้เลย โลโก้ Ford เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เราก็มาพร้อมกล้องหน้า กระจังหน้าเป็นรวงผึ้งสวยงามเรียงแบบนี้เลย ระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ แล้วก็หม้อน้ำเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็น Matrix LED ตัวนี้ปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตา แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติ รูปแบบไฟ Daytime Running Light ก็จะเป็นรูปแบบ C clamp ไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็น LED แล้วก็ครอบข้างๆเนี่ยเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย กันชนด้านหน้านะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ Adaptive Cruise Control เนี่ยครบหมดจบเลย แล้วก็ หัวลากจูงซ้ายขวามีให้เรียบร้อย มาดูตรงล้อนิดนึง ล้อเนี่ยเป็นล้ออัลลอยเดิมขนาดจากโรงงานก็คือ 21 นิ้ว หน้ายางตัวนี้จะเป็น 275/45 ขอบ 21 ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ว่าจะเป็นขอบ 20 21 22 ใส่ล้อนู่นนี่นั่นเวกล้อเวกฟอร์สได้หมดเลย แล้วก็จะยกสูง 2 นิ้วก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างนิดหน่อย เปลี่ยนตัวโช้ค Profender Öhlins ว่ากันได้หมดเลย แล้วก็ นี่เลยเอกลักษณ์ด้านข้างคำว่า V6 ตัวนี้แล้วก็เป็นสีโครเมียมสีด้านแบบนี้เลย กระจกหูข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยว LED เปิดปิดอัตโนมัติสำหรับตัวหูกระจก แล้วก็ กล้อง 360 องศา Bird Eye View มีให้เรียบร้อย ตัวหนังสือคำว่า Platinum มีให้เหมือนกันจากโรงงานเลยตัวนี้ บันไดข้างก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย สามารถเปลี่ยนเป็นบันไดไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าอยากให้มันสุดกว่านี้ แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยก็คือ จะสูงขึ้นมา สูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็หลังคาเนี่ยมาพร้อมซันรูฟหรือว่ามูนรูฟหลังคาเป็นสีดำนะครับสำหรับตัวแพลตินัม สวยๆแบบนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของ ก็พี่ๆคนไหนที่ดูอยู่นะ ก็รีบทักเข้ามาเลย ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างของ Everest ตัวนี้จะเป็นช่วงล่าง Wad Link โช้ค monotube สามารถเปลี่ยนโช้คได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Profender Öhlins ใส่ได้หมดเลย นี่ไฟท้าย Full LED แบบนี้เลยนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Platinum มีให้เหมือนกัน แล้วก็กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อย ทำงานพร้อมกล้อง 360 องศานะครับ ตัวหนังสือคำว่า Everest บอกรุ่นตรงนี้เลย ด้านหลังเนี่ยเป็นกันชนตรงกันชนเนี่ยมีไฟ เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกด้านหลังมีให้เรียบร้อยยางอะไหล่มีให้พร้อม เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้ากดจากตัวนี้เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยสะดวกสบายนะครับ เบาะแถว3พับอัตโนมัติก็นี่เลย พับแบบไฟฟ้านะครับนี่เลย พับง่ายๆนะครับ ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ยังทำนะครับ มีแค่ Ford ที่ทำนะตอนนี้ ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับ kick sensor ไม่มีนะ ได้ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของ kick sensor นะ ตัวนี้ก็ ตัวก่อนเนี่ยมีแต่ตอนนี้ได้ตัดออกไปแล้ว แล้วก็นี่เลยนะครับ ด้านบนนี้กดปิดได้เลย แล้วก็เดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะครับ ดูด้านหลังก่อนเลย ด้านหลังนะครับแอร์ผู้โดยสารตอนหลังมีให้เรียบร้อยจะอยู่ฝั่งส่วนข้างบนนี้เลย แล้วก็sunroof moonroof เปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผู้โดยสารตอนหลังนะครับเบาะเนี่ย จะสามารถปรับอุณหภูมิได้ก็คือปรับได้เฉพาะความร้อนนะครับ นี่เลย ปรับตรงนี้ นี่นะครับ แอร์ผู้โดยสารตอนหลังปรับได้จากตรงนี้ Type C USB มีให้เรียบร้อย แล้วก็มาดูด้านหน้านิดนึง ด้านหน้านะครับ ตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็นี่ผมขออนุญาตนั่งในรถเลยแล้วกัน ขออนุญาตเปิดตรงนี้นิดนึง หน้าจอเนี่ย full แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถ เครื่องยนต์เนี่ยเงียบมากๆนะครับสำหรับตัว V6 ตัวนี้ หน้าจอเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล Full LED แบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะหนาวมาก ฝนตกด้วยวันนี้วันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยออกแบบมาแบบนี้เลยสวยงามมากๆ ไฟ Ambient Light มีให้พร้อม นะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto เปิด GPS เปิด YouTube ฟังเพลงได้หมดเลย หน้าจอ Full LED แบบนี้ตัวนี้ก็ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ จากตัวนี้เลย แล้วก็หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า e-shifter 10 speed เพิ่มความ smooth แล้วก็ความปลอดภัยของตัวเกียร์ มีให้เรียบร้อย เบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Start Stop มีให้เรียบร้อย Traction Control สถานะ Off Road แล้วก็ตัวนี้โหมดการขับขี่ 2 High 4 High 4 Low 4A สามารถหมุนโหมดการขับขี่ได้จากตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ Drive Mode ก็คือนี่ Normal Eco ลากพ่วง Slippery ถนนลื่นนะครับ โคลนร่อง แล้วก็ทราย โหมดการขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้ตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยว่าสถานการณ์ไหนสามารถปรับได้เลย อย่างเช่นฝนตกตอนนี้ก็ Slippery ปรับได้เลย Adaptive Cruise Control เนี่ยมีให้อยู่แล้ว ลูกค้าบางท่านไม่รู้ผมทำคลิปชี้แจงไปแล้วว่ายังไงบ้างนะครับ นี่เลย รักษาระยะห่าง ล็อกรถให้อยู่ในเลน ระบบล็อกความเร็วสั่งการด้วยเสียงมีให้เรียบร้อยนะครับ โทรศัพท์อยู่ตรงนี้รับโทรศัพท์รับสายมีให้เรียบร้อยพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ นี่เลย นุ่มมากๆเลย แล้วก็เบามาก สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ มันรู้สึกว่าตัวแพลตินัมเนี่ยจะ นิ่มกว่าตัวอื่นนะ ถือว่าดีเลย ถือว่าดีเลย แล้วก็พวกเบาะปรับความร้อนความเย็นนะครับ ได้จากตัวนี้เลย จะปรับให้ร้อนหรือว่าปรับให้เย็นเนี่ยกดได้หมดเลย แล้วก็นี่คือ ปรับแอร์นะครับ ทั่วตัวมุมรถเลยว่าอยากจะปรับให้มันออกจากตรงไหนได้เหมือนกันนะครับ สะดวกสบาย Welcome Seat Memory Seat มีให้เรียบร้อย รถตัวนี้เพิ่งมาลงนะ ผมยังเขายังช่างยังไม่ได้เปิดระบบก็ยังไม่สามารถ setting ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวล้อนิดนึง ไม่ใช่ตัวล้อตัวเบาะตัวเบาะโทษทีนะครับ ตัวเบาะเบาะแพลตินัมเรียบร้อยแบบนี้เลย ปรับความเย็นได้ผมกดปรับไปละ อันนี้มันเริ่มเย็นแล้วมันเริ่มเย็นแล้วมันเริ่มทำความเย็นแล้ว แล้วก็นี่เลยมันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับ มีเฉพาะตัว EVEREST PLATINUM เท่านั้นปลอกไฟฟ้าคู่หน้าปรับ10ทิศทางนะ เป็นแบบไฟฟ้า สะดวกสบาย sunroof moonroof มีให้เรียบร้อยออกทริปต่างจังหวัดนะครับ เปิดรับลมชมวิวได้เหมือนกัน ปรับได้จากตรงนี้เลย สังเกตนิดนึงว่า แพลตินัมเนี่ย เสียงจะไม่ค่อยดังนะครับสำหรับตัวเครื่องเสียงเครื่องยนต์ถือว่าเงียบพอสมควรเลยนะ ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่า หล่อๆแบบนี้นะครับ อยู่ในงบ 2,284,000 บาท ออปชั่นครบความปลอดภัยมาเต็ม บอกเลยว่าขับฟอร์ดเนี่ย ความปลอดภัยผมไม่ต้องพูดถึงนะสำหรับตัวฟอร์ดทุกรุ่นเนี่ย ก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบช่วยเบรกมีให้หมดเลยนะครับ ระบบล็อกพวงมาลัย ระบบช่วยดึงพวงมาลัยโอ้ผมพูดไม่หมดจริงๆวันนี้สำหรับตัว Ford ก็ไว้ใจ Ford ได้เลยสำหรับตัว Everest นะครับ ตัวถังแข็งแน่นอน ตัวนี้เนี่ยราคาค่าตัวย้ำอีกทีหนึ่ง2,284,000 บาท สีขาวมุกแบบนี้เพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับสำหรับตัว Everest แล้วก็มีสีให้เลือกสีดำสีเทาดำแล้วก็สีขาวมุกแบบนี้เลยสีเบจหลักอยู่ 3 สีนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างเลย โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามส่วนลดหรือว่าจะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ทุกรุ่นนะครับ ได้เหมือนกันหมดเลย ตอนนี้นะครับต้องแจ้งนิดนึงว่าส่วนลดไม่สามารถลงในคลิปได้แล้ว ถ้าพี่ๆคนไหนอยากทราบเนี่ยรบกวนโทรเข้ามาหรือว่าทักข้อความเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ EVEREST PLATINUM V6 นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยเป็นปี 2025 ด้วย ก่อนไปผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะรีวิวรุ่นไหนรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ